คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการทำงานของเอนไซม์กันดีกว่า ไปกันเลย
คำศัพท์ง่ายๆ ที่ทุกคนควรรู้เกี่ยวกับการทำงานของเอนไซม์คำแรก เอนไซม์คือสารประกอบประเภทโปรตีนทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา คำที่สอง substrate คือสารตั้งต้นที่จะทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ 3. Active site คือส่วนเล็กๆในเอนไซม์ที่ช่วยเร่งปฏิกิริยา 4. Enzyme Substrate Complex คือเอนไซม์ในขณะที่มี substrate เข้าไปใน Active Site 5. Product คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทำงานร่วมกันระหว่างเอนไซม์กับ substrate เมื่อเรารู้คำศัพท์ต่างๆแล้ว เราก็จะเข้าใจเรื่องการทำงานของเอนไซม์ได้ง่ายขึ้นแล้วล่ะค่ะ
รูปแบบการทำงานของเอนไซม์มี 2 รูปแบบ แบบแรก Lock and Key Model ก็คือเอนไซม์จะมีบริเวณที่เรียกว่า Active Site ซึ่งมีรูปร่างที่แน่นอน ถ้า Substrate มีรูปร่างพอดีกับ Active Site ของเอนไซม์นั้น ก็จะจับกันได้พอดี ก็เหมือนกับผู้หญิงผู้ชาย ถ้าใจตรงกัน ชอบกัน ก็จะเข้ากันได้ ก็จะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน จะเกิดการ spark กัน แบบที่ 2 Reduced Fit Model ก็คือ รูปร่างของ Active Site สามารถเปลี่ยนแปลงได้เล็กน้อย เพื่อให้พอดีกับ Substrate รูปแบบของเอนไซม์แบบนี้ก็เหมือนผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละเพื่อนๆ ที่เข้ากันไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะขนาด รูปร่าง นิสัย หน้าตา หรือเคมีไม่ตรงกัน เธอ เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
เราเข้ากันไม่ได้หรอก เธออ้วนเกินไปสำหรับเราอ่ะ เราอายเขา
ได้ ฉันอ้วนมากใช่ไหม จะคอยดูนะ ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดู
เธอไม่มีวันทำได้หรอกอีอ้วน ชะ
ฮึบ อือ ฮึบ อือ ฉันจะสู้เพื่อเธอนะ อึบ อือ ที่รักฉันกลับมาแล้ว
เธอ นี่เธอจริงๆเหรอ ไม่จริง เธอหล่อจังเลยอ่ะ
ฉันหล่อเพื่อเธอเลยนะ
เธอน่ารักมาก ฉันรักเธอนะ เราเข้ากันได้แล้ว ดีใจจังเลย
เย
เย้้ เรามาเข้าเรื่องการทำงานของเอนไซม์กันดีกว่า
การทำงานของเอนไซม์เกิดจากเอนไซม์ตรงบริเวณ Active Site ซึ่งมีประจุบวกกับ substrate ที่มีประจุลบ เกิดแรงยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกัน เมื่อเอนไซม์เข้าจับกับ substrate จะกลายเป็นเอนไซม์ substrate complex ที่มีประจุบวกและลบ
จากนั้นสารประกอบเอนไซม์ substrate complex ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้ประจุหายไป ก็จะได้สารประกอบระหว่างเอนไซม์กับ product เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาจะได้เอนไซม์กลับคืนมาเพื่อใช้ต่อในปฏิกิริยากับ substrate ตัวใหม่ที่เป็นสารประกอบชนิดเดียวกัน และยังได้ product ที่เกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่าง substrate กับเอนไซม์อีกด้วย จบแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องการทำงานของเอนไซม์ได้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย